เบนซ์ E สามร้อย bluetec Hybrid นะครับ อาการเครื่องสั่นแบบนี้นะครับ สั่นเยอะมากเลย ไฟโชว์ สูบที่สามนะครับ เป็นหลักๆเลย แล้วก็มีสูบที่สองด้วยเกี่ยวกับ limit ถอดหัวฉีดออกมาแล้วนะครับ ทดสอบหัวฉีดนะครับ มีหัวฉีดช็อตด้วยหนึ่งหัว นี่ก็มาวัดค่าไฟดูนะครับ สังเกตดูนะครับ หัวที่ดีนะครับหนึ่งสองสามสี่อันนี้เอาหัวใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ค่าไฟอยู่ประมาณเลขเก้านะครับ แต่ส่วนหัวที่เสียตกลงมาเลขหกอันนี้ครับ เสียแน่นอนหนึ่งต้น แล้วเอาอีกแล้วแม่งถอดอีกแล้ว เฮ้ย ไหน ออกดิชักไส้ชักพุงขนาดนี้เลยเหรอ หัวฉีดหกห้าหนึ่งไม่มีไหลกลับ ถอดไอ้นี่มาได้ด้วยเหรอ เฮ้ย จะเทพไปนะบอย ทุกอย่างมันก็จะเก่าๆแบบนี้ครับ อะไรที่มันใช้มานานๆนะครับ หัวฉีดหกห้าหนึ่งครับ ใครไม่เคยเห็นดูนะ เดี๋ยวเราจะประกอบกับใส่รถนะครับ อาการสั่นๆว่าหายหรือเปล่าคันนู้นนะครับ ดูกันไปเลย โอ้โหล้นนะฮะ จบเรียบร้อยครับ ด้วยอาการเดินแบบว่าเรียบๆแล้วครับ ตอนนี้ สั่นแต่สายไฟครับ สั่นแต่สายไฟเห็นไหมฮะ อันนี้มาสั่นตามภาพ slow motion นะครับ ก็เพื่อนๆที่มีอาการประมาณนี้นะครับ หัวฉีดช็อต ฉีดไม่เท่ากันนะครับ เครื่องสั่นสะดุดกินน้ำมันก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูครับสำหรับเบนซ์คันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับที่ร้านทั้งมีทั้งบริการล้างท่อไอเสียล้างหัวฉีดล้าง ดี พี เอฟ นะครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ